เธอวันนี้เป็นยังไงบ้างจ้าได้ออกมาสัมมนานอกสถานที่อะสนุกไหม
สนุกบ้าบออะไรอ่ะเธอเธอดูฉันสองคนสิง่วงก็ง่วงอ่ะ
โอ้ยจะมาง่วงอะไรมามามาเดี๋ยวไม่หายง่วงแล้วเราจะได้เข้าไปสัมมนากันต่อมา
โอ้ โอ้เออขอกินกาแฟคลายง่วงก่อนก็แล้วกันเนาะแล้วเธอเนาะ
ว้ายเจ๊เสื้อหนูเลอะหมดเลย
อะไรคะเธอ ร้องที่ฉันตกอกตกใจหมดเลย
เธอดูสิจ้าเนี่ยฉันถูกหวยเน้นๆเลย
ดีใจด้วย
เจ๊ดูเสื้อหนูสิเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยเธอไปโดนอะไรมาเนี่ย
ก็โดนน้ำเมื่อกี้แหละฉันตกใจมากเลยเมื่อกี้น่ะนั่นเสื้อแกก็โดนเหมือนกัน
อุ๊ย
ว้าย
จริงด้วยอ่ะ
อุ้ยเธอ เลอะทั้งสองคนเลยอะจะทำยังไงดีเนี่ยก็จะถึงเวลาเข้าสัมมนาแล้วนะเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องห่วงเสื้อของฉันนะโดนน้ำก็ไม่เป็นไรแค่ใช้ทิชชู่หรือผ้าซับก็ออกหมดแล้วจ้า
อืมใช่เหรอเจเนี่ยโดนคราบกาแฟขนาดนี้ไม่มีหรอกจ้าว่าจะเช็ดออกนะยังไงก็เป็นคราบแน่นอน
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจ๊เอามาเช็ดให้ดู ดูสิคะนี่ เอาอยู่ไหมล่ะ
หูเจ สะอาดหมดจดเลยอะ
เจ๊บอกแล้วว่าเจ๊ไม่ได้โม้เนี่ยเป็นเสื้อพิเศษค่ะ
เสื้ออะไรเหรอเจ๊ทำไมพิเศษขนาดนี้เนี่ยขนาดเลอะกับแฟนนะจะเลอะหนักแค่ไหนอะเจ๊อะยังเช็ดออกหมดเลยอะ
ใช่แล้วจ้ะแถมยังไม่เป็นคราบด้วยนะเนี่ยเขาเรียกว่าเสื้อสะท้อนน้ำไม่ต้องกลัวเรื่องคราบเลอะต่างๆไม่ว่าจะเป็นคราบชากาแฟหรือคราบไหนๆตัวเนี้ยเอาอยู่จ้านี่นะเสื้อตัวนี้นะจะจะบอกให้แม้ว่าเราจะใส่แล้วนำกลับไปซักแล้วก็เอามาใส่กี่ทีกี่ทีก็ยังสะท้อนน้ำเหมือนเดิมจ้า
เจ๊มีติดตัวมาสักผืนไหมให้หนูยืมมาใส่ก่อนสิ
ไม่ต้องห่วงเจ๊มีติดตัวเยอะหยุดอยู่ในรถเดี๋ยวเจ๊เปียวมาให้เปลี่ยนไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนี้รอแป๊บนึงเดี๋ยวเจ๊เปียวมาให้
โอ้โหเนี่ยฉันว่าคงเช็ดไม่ออกเลยเนี่ย เช็ดไม่ออกเลยอะ
มาแล้วพวกเธอมาแล้ว นี่จ้า เนี่ยนะ มีหลายไซส์ให้เลือกเลยนะดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ก็จะบอกให้นะเสื้อของเขานะมีตั้งหลายไซส์ไม่ว่าจะเป็น S M L X L นี่แล้วดูการตัดเย็บของเขาเธอจับดูนี่นะด้ายของเขานะเขาใส่ใจในการเย็บมากๆเลยเย็บได้แน่นหนามากและด้ายนะคะก็ไม่ขาดหลุดลุ่ยด้วยแล้วดูเนื้อผ้าซะก่อนนี้ยืดได้ใส่สบายจ้าเนื้อผ้าก็นิ่มไม่ว่าจะใส่นอนหรือใส่ไปไหนมาไหนก็ดูดีไปหมดจ้า
โอ้ยเจเนื้อผ้าของเขานั้นนิ่มมากเลยอะแต่ว่าของดีๆแบบเนี้ยเจ๊ไปหาสั่งซื้อมาจากไหนเหรอจ๊ะ
ไม่ยากถ้าพวกเธอสองคนนะชอบใส่เสื้อสีขาวนะนี่เดี๋ยวเจ๊บอกช่องทางการสั่งซื้อ
โอเคค่ะเจ๊ขอบคุณมากเลยนะ
Wow.